สวัสดีครับ จากเพจ SCT by ตีตู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีช่องทาง 2 ช่องทางเพิ่มเติมเข้ามาในของช่อง YouTube Channel นะครับ ก็จะเป็น SCT CarMax กับ Mid m i นะครับ ตอนนี้ตัว Mid m i เนี่ยก็ยังรอเพื่อนๆให้มาช่วยคิดคำต่อท้ายจาก Mid m i นะครับ เพราะว่า Mid m i เนี่ยมัน 2 พยางค์อยากได้ประมาณสัก 4 พยางค์แล้วกันเนาะโอเค วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูตัว XLT นะครับ ตัว Ford XLT ปี 2021 นะครับ ปี 2021 แต่ตัวนี้จะบอกก่อนว่าเป็นตัว Limited นะครับ ตัวนี้จะเป็น Limited ตอนนี้ที่ผมมีรถอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น XLT ราคา 902,000 บาท ที่ยังมีรถอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์ ตัวนี้จะเป็น XLT Limited เป็นสีดำ ตัวนี้พิเศษยังไงเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยใส่ตัว body part นะครับ ผมจะเรียกว่าเป็นใส่ตัวผมจะเรียกว่าอะไรใส่ body ของตัว F150 นะครับ ใน F150 เนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือมีกระจังหน้า Ford อันใหญ่เลยนะครับ ตรงรุ่นเลยของตัว F150 แล้วก็จะมีไฟซับทิมด้านหน้ามา 3 ดวงนะครับ ตามนี้เลย ส่วนฝากระโปรงตัวนี้ก็จะตีขึ้นมาใหม่นะครับในตัวของตัว F150 ก็จะมีตัวเป็นชั้นๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาดูส่วนของไฟหน้านะครับ ส่วนของไฟหน้าแล้วก็ไฟสูงต่ำแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวไฟหน้านี่ครับก็จะเป็นตัวตรงรุ่นเลยของ F150 ตัวนี้ไฟ daytime แล้วไฟ daytime ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งนะครับ แล้วก็ไฟตัวลูกแก้วเนี่ยก็จะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวจะเป็น LED เหมือนกัน ตัวนี้เป็น LED LED ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ มาที่ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟ LED เหมือนกัน ข้างล่างนี้ก็จะมีไฟ LED เพิ่ม ตัวนี้ตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ อีก 5 ดวงเติมขึ้นมา มาดูในส่วนของกาบข้างกันนะครับ มาดูในส่วนของกาบข้างกับซุ้มล้อนะครับ กาบข้างนี่ก็จะเจาะรู เราเรียกว่าเป็นการเจาะรูเพื่อระบายอากาศภายใต้ห้องเครื่องนี้นะครับ ระบายความร้อนออกมา มาดูที่ตัวซุ้มล้อ ตัวซุ้มล้อนี่ก็จะตีโป่งออกมา ตีโป่งออกมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าตีโป่งมากี่นิ้ว อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆ แต่ว่าก็จะใส่เป็นตัวตรงรุ่น F150 เหมือนกันนะครับ เป็น body part ของเขามาดูในส่วนของตัวยางแล้วก็แม็กนะครับ ยางเนี่ยเป็นยาง Master Off-Road นะครับขนาด 20 Offset 40 ตัวนี้นะครับแล้วก็ลายเนี่ยก็จะเป็นลายใบพัดผสมกับตัวลาย V ตรงนี้ลูกค้าจะเห็นว่าลายของตัวแม็กนะครับตัวนี้จะมาจากตรงกลางส่วนตัวนี้จะมาจากขอบตัวตรงนี้จะไม่ได้เชื่อมกันนะครับนี่ไม่ได้เชื่อมกันเป็นลายใหม่นะครับตัวนี้เป็นลายใหม่ส่วนยางนะครับ ยางเป็นยางโอตานิยางขนาด 35 12.5 R20 เป็น all terrain เลยนะครับตัวนี้ โช้คเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นของ Profender ตัวนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นโช้ค monotube น่าจะเป็น monotube เพราะว่าตัวนี้มันผมไม่เห็น sub tank น่าจะเป็น monotube แล้วก็ยก3นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเลี้ยวไม่พ้น ถ้าไม่ยกนะครับเพราะว่าใส่ตัว wide body F150 ไปแล้ว คราวนี้เราก็มาดูในเรื่องของตัวกระจกใส่ครอบกระจกหูช้างมานะครับใส่ครอบกระจกหูช้างสีดำซึ่งตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวโครเมียมใส่ครอบกระจกจะมีไฟเลี้ยวทั้งสองข้าง ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะใส่ rack หลังคามานี่ใส่เพิ่มนะครับใส่ rack หลังคาใส่เบ้ามือจับใส่ตัวมือจับตัวครอบมือจับครอบกุญแจ ตรงนี้มีมาให้มีมาครอบพร้อมกันเลยนะครับ มาดูส่วนของบันไดข้างกันนะครับบันไดข้างเนี่ยก็จะใส่ตัว Hamer ตัวอักษรสีแดง Hamer เป็นบันไดเหล็กตัวของเดิมนี่ก็จะเป็นบันได ผสมนะครับเป็นพลาสติกผสมเกรด ABS ด้านข้างตัวนี้จะมีอักษร Limited ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวXLT Limited เป็นรุ่น Limited ของตัวปี 2021 อันนี้ข้างหลังเนี่ยผมว่ากิมมิคมันเยอะข้างหลังนะครับ อย่างแรกเลยเราดูในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น LED แล้วก็จะมีไฟวิ่งไฟถอยก็เหมือนกันเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็กันชนท้ายพร้อมห่วงแดง ตัวกันชนท้ายนี่ก็จะมีไฟ นะครับ ป้ายทะเบียน มีเซ็นเซอร์4จุดที่ผมเห็นนะมีเซ็นเซอร์แล้ว4จุดแน่นอน มีเซ็นเซอร์4จุดมีกาบฝาท้าย มีกาบฝาท้ายอักษร FORD นะครับตัวนี้ตรงรุ่นเลยของตัวF150 คราวนี้มันที่ผมบอกว่าพิเศษก็คือตัวฝาปิดกระบะหลังนะครับแล้วก็ตัว ผมเรียกว่าครีบแล้วกันครีบหลังเนี่ยลูกค้าเอากล้องมาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ทำให้การถอยการดูภาพจากกล้องข้างในนะครับนี่นะครับเจาะกล้องถอยไว้ตรงนี้ผมว่าโอเคเลย ดีไซน์ดีมากเลยครับ อันนี้ลูกค้าก็จะตี body part โป่งออกมานะครับในตัวหน้ากับตัวท้ายตัวประตูเนี่ยไม่ได้ตีโป่งนะครับก็จะเป็นของเดิม ที่มารีวิวเพราะว่าคันนี้เป็นตัว Limited ตัวปี 2021 แล้วแต่ง 150 ซึ่งผมเนี่ยก็ยังมีแต่ว่ายังมีเป็นตัว XLT นะครับราคา 902,000 บาทอยู่นะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีบรอนซ์เงินซึ่งก็จะเป็นตัวหน้า 2021 ลูกค้าถ้าสนใจอยากได้แต่งแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0859525303 แล้วก็ inbox มาในเพจ SCT by ตีตู่หรือจะ inbox สอบถามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับที่ SCT CarMax กับ Mid ใหม่นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด 3 ช่องทางแล้วนะครับให้เพื่อนๆได้ติดต่อกันก็มีข้อความคิดเห็นติชมแนะนำ คุณลูกค้าหรือเพื่อนๆสามารถเข้ามาคุยกันได้รอสวยๆอย่างนี้รอลูกค้าอยู่นะครับรอเพื่อนๆอยู่อยากเป็นเจ้าของทำยังไงติดต่อเข้ามาหาเราครับวันนี้ยังไงผมขอตัว ขอบคุณและสวัสดีครับ